ตัวเล็ก
เจอเมื่อกี้
โอ้ my
อย่างเยอะเลย น้ำแห้งนะครับ
เออ
จับตอนเย็น
อึ๊บ
เจอได้ไง
ไม่รู้
มีแต่ลูกปลา
ปลาช่อนปลาช่อน
มีแต่ลูกอืม
อึ๊บ
จับทีละตัว
หมอก็มีครับ
ปลาหมอป่ะ
หมอ
โอ้โห มีเยอะอีกเหรอเอาดูดิเอ้า
มีเยอะอีกมีเยอะอีก
ยิ่งเปิดยิ่งเยอะป่ะ
อืม
เอ้า อันนั้นอะไร
ปูปูอันนี้ปู
ปูเล็ก
ปูเล็ก
อืม แล้วก็ไปล้างน้ำ
อืม
ยุงก็เริ่มมาแล้ว
อืม
ปลาเปื้อนเต็กโซน
อืม อึ๊บอึ๊บไปช่อน ช่อนนี่ค่ะ อึ๊บอึ๊บ
สองตัว
เฮ้ยมันมันมันกระโดด
หมดยังอืม
หมดแล้ว
อืมนี่นี่ เหลืออยู่
อืมเหลือไปช่อน
หนึ่งตัว
ตัวอุ้ยมีอีก
นี่ฮะปลาอะไรเนี่ยฮะเปิดดูเปิดดูเปิดดู
ครับนะ
ปลาดุก
ปลาเอ้ย
เอาลูกลูกปลาดุก
ลูกปลาดุกสองตัว
เราจับเองจับเอง เนี่ยมันโดนมือ เอา
เฮ้ย
ยิ่งเปิดยิ่งมีเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอามีอีกละ
โอ้
ฮะเอาเปิดเยอะๆสิงั้น
เปิดเยอะเลย ครับ
<laughs> อ่ะ
อาชันเลย
โอ้ <laughs> อยู่ในรู
อยู่ในรู ครับจับปลาช่อน
ยังไม่หมดอีก
ยังไม่หมด
บางทีเริ่มพ้นได้ลูกปลาดุกเลยนั่นนั่น
อืมรู้แล้วปลาดุก อันนี้ปลาปลาหมอ
จับเป็น ปลาตอนกลางคืนครับ อืมอันนี้นี่นี่นี่
อื มปลาดุก
ในระวังระวังระวังมีมันมีอันนั้นนะอยู่ ระวังดีปลาดุกอะ จับดีๆเดี๋ยวพ่อจับเอง อืม จับปลาหมอไป
อืมปลาหมอ
อืม ปลาดุกคลานอยู่ เหลือปลาดุกสองตัวลูกลูก เอาไปปล่อยครับ เอาไปเลี้ยง
นี่นี่
อืม ไม่ได้โคลน เดี๋ยวเราค่อยหาอีกเรามันจะมี ไหนหมดยัง ลูกแน่นเหลือปลา อืม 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 ไหนตรงนี้หมดยัง เอาเอาถังสีออกสิ
เออ
เปิดดูอีกรวมมันเห็น
อืม
ไปช้าๆ เจอได้ยังไง ฮะมีรู ไม่มีปลาอยู่หรือมั้งนี่ หืม
ดู
ดู
มันมีอยู่ที่ตรงนั้น
น่าจะหมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว เฮ้ย เอาฟังผม
ไหน เปิดดู เห็นไหมมืดเลยมืดแล้ว
ไม่มี
อ่ะผลงานครับ นะ ยังเยอะเลยครับ โห ผลงานจับ ปลา เจอลูกฟลุก ตัวเล็กเอาไปปล่อยครับตัวใหญ่ก็ พอทานได้